เคเขียน
เงินไม่พอหรอกโอ้ยพี่เงินพอปะน่ะ
ต้องลองดูอะมีอยู่900,000ต้องลองดูแล้วล่ะวัดไปเลย
เอาดิพี่เอาพี่เนี่ยผมดูพี่อยู่เนี่ยลุ้นอยู่เนี่ย
เอาแล้วนะหนึ่งสอง
เอาเลย
สาม
อ่า
เฟลลงมาเหลือสาม
พลาดแล้ว อ่าต้องตีบวกเรื่อยๆตีบวกอีกเออ ขึ้นขึ้นยางยางยาง
ลง
<chuckles> พี่
อ้าวเฮ้ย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 
ทรงมันดูไม่ค่อยดีว่ะ
ไม่ ลงมาเหลือสองว่ะ
สงสัยจะได้ขายของหมด
จากเท่าไหร่ครับ อ่าขึ้นละอ่า
จากสี่ครับ
โอ้ นี่
มันครั้งต่อไปมีโอกาส fail อีกพี่
อ่าขึ้นไปห้าอ่าขึ้นไปอีก
เอาอีกเอาอีกห้าพอแล้วนะพี่ห้า
อ่า
พี่สุดแล้ว
เออน่าจะพอ
เฟล
เอ้า
เฟล
อ่า
สี่
อ่า
โอ้ร่ำรวยว่ะ
ดื้อ ดื้อเหรอดื้อเหรอกูก็ดื้อกับมึงกันเอา
Yes
ขึ้น
เฮ้ย
ขึ้น
เฮ้ย พอพี่พอ
พอแล้ว